สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันมาตลอดทุกทุกคลิปค่ะขอขอบคุณไปถึง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับคลิปที่เราลงแล้วก็เข้ามาดูกันเป็นประจำนะคะ Thank you so much for watching my channel นะคะคราวนี้เรามาตามกันต่อนะคะเรื่องราวที่นุ้งพอนะคะได้ย่องเข้ามอบตัวแบบเงียบๆแล้วเมื่อวานนี้นะคะส่วนเรื่องหลังจากนี้ต่อไปไม่ใช่แค่มอบตัวนะคะลองมาฟังพี่ชาติชายมาแล้วเล่าข่าวเลยค่ะขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
คลิป ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ Thank you so much for watching my channel and Group Group Channel เรามาตามกันต่อเรื่องราวแห่งบ้านกกอก หัวข้อสำหรับคลิปนี้ก็คือ เตรียมจับผู้พาผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ จากกรณีเจ้าหน้าที่ ได้ออกหมายจับ พอนามสมมุติ ต่อมา มีผู้พาหลบหนี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
ในคดีพระพุทธชินราชเนี่ยครับคดีนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยเห็นว่าทางตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกทางผู้ต้องหานะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาทางผู้ต้องหาก็เดินทางมาตามปกตินะครับแต่ว่าพอปรากฏว่า พอตำรวจเนี่ยเขาจะส่งสำนวนให้กับอัยการนะครับได้ข่าวมาอย่างนั้นนะนะครับก็เห็นบอกว่าออกหมายเรียกทางผู้ต้องหาไปแล้วนะครับก็ไม่ยอมมานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจไปขอหมายจับนะครับพอหมายจับออกปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ละเพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับตำรวจเขาสามารถที่จะจับตัวได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะฮะไม่ดีแล้วก็เวลาประกันตัวเนี่ยจะประกันตัวยากเพราะว่าคุณต้องมีเหตุผลที่คุณไม่มาตามหมายเรียกนะครับถ้าไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รับการประกันตัวนะครับผมทีนี้ นะสำหรับคนผู้ต้องหาเนี่ยนะครับถูกหมายจับไปแล้วนะครับทีนี้มันมีเรื่องของคนที่ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะฮะไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือด้วยวิธีการใดก็ตามพาไปหลบซ่อนนะครับให้ที่พำนักให้อาศัยอยู่ในบ้านนะครับพวกนี้นะฮะถือว่ามีความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดเก้านะครับซึ่งโทษเนี่ยสูงสุดนะครับจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทนะครับเวลาทางตำรวจเนี่ยเขาไปจับผู้ต้องหานะครับสมมุติเจอตัวปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้จับผู้ต้องหาคนเดียวแล้วนะครับเขาจะจับเจ้าของบ้านด้วยนะฮะถ้าสมมติว่ารู้ว่าผู้ต้องหาอยู่บ้านใครเนี่ยครับเจ้าของบ้านจะโดนด้วยนะครับเพราะถือว่าคุณเนี่ยเข้าข่ายช่วยเหลือผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้ถูกหมายจับเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะครับโดยให้ที่พำนักหรือว่าให้ พักอาศัยภายในบ้านนะครับ ทีนี้รวบไปทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งผู้ต้องหาทั้งผู้ที่ให้การช่วยเหลือนะครับ ซึ่งผู้ให้การช่วยเหลือเนี่ยคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทนะครับนะฮะดังนั้นนะครับใครที่รู้ตัวนะครับว่าให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ขอให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าคุณจะโดนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะครับ ในเรื่องเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะครับ ในเมื่อคุณยืนยันว่าคุณไม่ผิดนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าในชั้นสอบสวนเนี่ยก็ให้การปฏิเสธไปนะครับ ก็จะจะไปกลัวอะไรนะครับ ก็ไปขึ้นศาลตามปกตินะครับ เดี๋ยวศาลตัดสินมาผิดไม่ผิดก็ว่ากันนะครับ ก็รับโทษกันไป ถ้าไม่ผิดก็ยกฟ้อง ก็รอดตัวไปก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ไปสู้ตามกระบวนการนะครับ แต่ว่าถ้าหนีนะครับ ไม่ไปตามหมายเรียกนะครับ ก็มีการออกหมายจับนะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะฮะ คุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาท แล้วก็ข้อหานี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับ แล้วศาลมีโอกาสที่จะลงโทษสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่ให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ขอให้รู้ไว้ว่าคุณเนี่ยกำลังทำผิดกฎหมายนะครับ แล้วเวลาตำรวจจับ จับทั้งคู่นะครับ จับทั้งผู้ต้องหาตามหมายจับ แล้วก็จับทั้งเจ้าของบ้านผู้ที่ให้ที่พำนักหรือว่าให้อาศัยนะครับ ดังนั้นก็เตรียมตัวนะครับ ถ้าใครช่วยเหลืออยู่นะครับ ระวังนะครับ ตำรวจจะไปตามจับถึงบ้านครับ
ค่ะท่านผู้ชมได้ฟังคลิปแล้วถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักแท้ๆกดติดตามกันไปนานๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ